พี่น้อง YouTube และ Facebook ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมา ซ่อมพัดลมกันนะฮะ โดยอาการของพัดลมตัวนี้ก็คือ เปิดแล้วนานมากกว่าจะติดนะฮะ นะเปิดแล้วผมจะเปิดให้ดู เห็นไหมเกียร์หนึ่งก็ยังไม่หมุน เกียร์สองก็ไม่หมุนนะเกียร์สามต้องรอสักพักหนึ่งครับมันจะดังอืด ก่อนมันจะหมุนได้ แต่ถ้าอยากให้มันหมุนก็คือช่วยมันสตาร์ทนะครับ อ่า สำหรับสาเหตุก็ที่เดาไว้ก็คือว่า บูชมันนะฮะบูชมันอาจจะมีความฝืด อ่าหรือว่ากรณีที่สองอาจจะเป็น C นะครับ ก็คือ capacitor อาจจะเสียนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาถอดแล้วมาแกะให้ดูแล้วมาดูว่าสาเหตุที่แท้จริงมันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ มามาดูกันครับ นะฮะ ขั้นแรกเลยนะ เราก็มาแกะดูก่อนนะฮะอ่า แกะก็ยังไงวะ หลังจากที่เราได้ถอดออกมานะฮะเราก็จะใช้มือนะฮะหมุนดูว่าอ่ามันฝืดไหมเห็นไหม โดยปกติแล้วพัดลมที่ ที่ซื้อมาใหม่ๆนะเราจะหมุนดูมันจะหมุนนะแต่อันนี้มันรู้สึกว่ามันมีความฝืดนิดนึงนะฮะ อ่า เรายังไม่ปักใจเชื่อมันเป็นจริงๆนะเราต้องแกะดูข้างในมันก่อนนะ ครับหลังจากขั้นตอนนี้ก็คือเป็นขั้นตอนที่เราได้ แกะทุกส่วนออกแล้วก็เหลือแต่มอเตอร์พัดลมแล้วที่เหตุผลที่ผมแกะออกหมดก็เพราะว่าผมจะเอา โซเน็กนะมาฉีดบูชมันด้วยนะครับผมก็เลยต้องแกะออกหมดละ แล้วผมก็จะวัดค่าให้ดูนะว่า อ่า C มันเสียจริงไหมซึ่ง ในพัดลมรุ่นนี้จะเป็น หนึ่งจุดห้า อ่า อ่าสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อเราถอด capacitor ออกมาแล้ว เราวัดจะมีมิเตอร์วัดนะครับอ่าแล้วผมก็ปรับมาที่ตรงนี้นะฮะจะเป็นย่านโอห์มอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็กด ตรงนี้เป็นการ select เป็นการเลือกนะครับ นี่ฮะจะเป็นนาโนฟารัดนะฮะ อ่า นี่ฮะ ค่ามันจะได้ ศูนย์จุดหก นะครับแต่จริงๆแล้วอันนี้มันเป็น หนึ่งจุดห้า นะฮะ อันนี้เป็น C ตัวใหม่นะครับผมซื้อมาใหม่ ผมจะมาลองให้ดูนะครับว่าค่ามันคือเท่าไหร่ อ่าเห็นไหมฮะตัวใหม่จะเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า นาโนฟารัดไมโครฟารัดนะครับถูกถูกถูกต้องนะครับ อ่าก็ ที่มันสตาร์ทช้าก็คือว่ามันเริ่มเสื่อมแล้วนะครับมันก็จาก หนึ่งจุดห้า ก็เหลืออยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดหก นะครับก็ควรเปลี่ยนนะฮะอ่า ในลำดับนี้ผมก็จะทำการเปลี่ยน capacitor ตัวใหม่นะครับ เข้าไปที่ แทนที่ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น C กระแสสลับนะครับ ไม่ต้องมันไม่มีไม่มีขั้วบวกลบนะก็คือใส่ตัวไหนได้ก็ใส่ไปเลยฮะขั้วไหนก็ได้นะครับ เออนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะเราเปลี่ยน C เสร็จแล้วเห็นป่ะอ๋อก็เสียบไปแล้วมาหาอย่างมาล็อกเนาะ แล้วเราก็จะทำการลองนะฮะ เสียบปลั๊กนะฮะแล้วก็กดดูฮะ ปึ๊บเห็นไหมครับกดปึ๊บติดปั๊บเลย อ่าดูใหม่ดูใหม่นะดูใหม่นะ ผมจะไล่วิธีสเต็ปตอนแรกนะ เกียร์หนึ่งนะครับ อ่าเห็นไหม เกียร์หนึ่งติดแล้วนะ เกียร์สอง เกียร์สาม แรงกว่าเดิมฮะ แรงกว่าเดิมฮะ ก็บางกี้นี่ก็ ฝนมันตกนะครับ <laughs> ผมก็เลยแบบย้ายเข้าห่มเก็บไม่ทันเลยอ่ะมาดูดูแบบนี้ก็ได้เนาะ คือตอนนี้ก็ พัดลมมันก็ได้ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้อย่างที่ตอนตอนแรกใช่ไหมครับผมบอกว่าผมจะอ่า ทำการเอาโซแนกนะครับฉีดเข้าบูทด้วย อ่าทีนี้มาดูว่าบูทบูทบูทของพัดลมเลยฮะ ดูฮะ เอาผมที่ไตโขมมาเบิ้งดิเฮ้ย แม่งเอ้ยโคตรลำบากเลย อ่า นะฮะ บูทมันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับเห็นนะฮะมันจะเป็นบูทนะฮะอย่างบางคนเข้าใจว่ามันจะเป็นอ่า เห็นไหมวะ เห็นเนาะ บางคนเข้าใจว่ามันเป็นลูกปืนหรือเปล่า ผมตอบตรงนี้เลยครับว่าไม่นะเออ ฮะผมก็จะทำการฉีดบูทนะฮะ โดยเอาโซแนกฉีด นี่ก็เช็ดเช็ดก่อนก็ดีนะมัน พอขี้เมียงตืดตะหือเพื่อ นะฮะแล้วก็ฉีดบูทตรงนี้ฮะ และตามตามตามจริงๆแล้วมันต้องถอดตรงนี้นะครับ ถอดน็อตสี่ตัวนี้นะฮะแล้วก็แกะบูทมันจะอยู่ข้างในแต่ว่า มันขำแล้วนะแบบแม่งฝนก็ตกนะผมจะไม่ได้ทำให้ดูนะผมจะฉีดแค่ตรงนี้เฉยๆนะฮะ แล้วผมก็จะทำการประกอบเหมือนเดิมนะเพราะว่าตอนนี้มันก็แรงแล้วแหละแต่ผมก็จะทำการเก็บสายอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆฮะ อ่าอ่ามาน้องมาแนงมา อ่าเราก็ลองทำการลอง โอ้โหเย็นสบายฮะ นะ คือได้คือกาโอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กูด้วยนะฮะนี่ก็เป็นคลิปที่แม่งโคตรทรมานเลย เพราะว่าฝนตกฮำนะฮะ แค่นี้แหละ จุ๊บจุ๊บ